ครับใส่แบบเป็นตุกนะเป็นตุกนะมันเยี่ยมเดียวแต่ละมุมนี้เพียดตาดีเดียวตาดีตายต่อครับอยู่ใช่ใจมั้ยสัสใช่มั้ยสัสแล้วมันเล่นอะไรกันบ้างเกมส์อะไรไม่รู้